สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ราศีไหนได้โอกาสทองจองที่นั่งเศรษฐี คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวง ว่าจะมีราศีไหนบ้างที่ดวงชะตาเด่นในเรื่องไหนในช่วงนี้ค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามรับชมช่องเสมอมานะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนต้องการให้กำลังใจช่องเพิ่มเติม สามารถร่วมกดปุ่ม Super Thanks ได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับดวงชะตาที่จะเด่นในช่วงนี้อันเนื่องมาจากดาวศุกร์ย้ายไปเป็นมหาอุดอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลดีให้กับท่านยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบนะคะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ จะมีเรื่องหงุดหงิดในเรื่องส่วนตัว รำคาญใจกับสิ่งรอบข้าง หรือถ้ามีความรักก็มักจะแอบแอบซ่อนๆนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภค่ะ ส่งผลดีในเรื่องของการงานและก็ลาภผลจะเจริญรุ่งเรืองมากนะคะ มาถึงท่านที่เกิดลัคนาราศีเมถุนค่ะ เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่ดีมากๆในเรื่องของการงานและความรักเลยค่ะ มาถึงท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎค่ะ จะโดดเด่นมากๆกับธุรกิจทางไกล หรือการติดต่อทางไกล อะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือทางไกล มักจะส่งผลโดดเด่นนะคะ มาต่อการที่ท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ผู้ใหญ่เพ่งเล็ง มีเรื่องจุกจิก และให้ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ มาถึงท่านที่เกิดในลัคนาราศีกันแล้วค่ะ ถ้าหากชาวลัคนาราศีกันเปิดใจรับใครสักคนจะแฮปปี้มีความสุขมากๆ ส่วนเรื่องของการเงินก็ราบรื่นดีนะคะ มาถึงท่านที่เกิดลัคนาราศีตุลแล้วค่ะ จะมีเรื่องหงุดหงิดในเรื่องส่วนตัว รำคาญใจกับสิ่งรอบข้าง หรือถ้ามีความรักก็มักจะแอบซ่อนเช่นเดียวกันกับชาวราศีเมษนะคะ มาถึงท่านที่เกิดลัคนาราศีพิจิกค่ะ ความรักจะทำให้ชาวราศีพิจิกกระปี้กระเป๋า การงานที่เครียดก็กำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดลัคนาราศีธนูค่ะ โดดเด่นมากๆในเรื่องของการงาน ทั้งรับทรัพย์รับโชค การงานโคตรดี ความรักก็จะเบ่งบาน ดีใจในหลายๆด้านเลยค่ะ มาถึงท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะคะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดี หยิบจับอะไรก็มีคนคอย support คล่องตัว ผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสดีๆให้เสมอเลยค่ะ มาถึงท่านที่เกิดลัคนาราศีกุมแล้วนะคะ การเงินจะดีขึ้นอย่างน่าแปลกใจ หลังจากนี้สบายใจได้ การเงินการทองจะขยับดีขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในลัคนาราศีมีนนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ การเงินการทองมีความสำเร็จมากๆ สมัครงานไว้ก็มีโอกาสจะได้งาน ปิดดีลปิดจ็อบรับงานได้ดี คนโสดมีอาการ เทค2คนโสดมีการเปิดใจกันมากขึ้นด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงราศีที่ในช่วงนี้จะได้รับผลกระทบจากดาวศุกร์ย้ายนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ